กรณีอย่างนี้การที่เราจะลงไปทำอะไรในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันต้องได้รับความยินยอมจากท้องถิ่นตรงนั้น ซึ่งกรณีอย่างนี้ผมต้องเรียนนี้ว่า ในระยะเวลาที่ทำงานในด้านการเมืองมา 40 กว่าปี 50 กว่าปีเนี่ยนะครับ ในเรื่องความสัมพันธ์กับท้องถิ่นเนี่ยผมเชื่อว่าผู้สมัครไม่ได้โอ้อวดอะไรต่างๆนะครับผู้สมัครนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้ง4คนเนี่ยถ้ามาเทียบในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างท้องถิ่นกันผมเชื่อว่าผมมีมากกว่าเขามากนะครับ
ความมั่นใจคือ พี่น้องชาวสมุทรปราการเนี่ยเขาเบื่อครับ เขาเบื่อแบบเก่า เขาอยากจะเปลี่ยนแบบใหม่ เขาไม่อยากจะอยู่กับปากน้ำแบบเดิม เขามีความหวังว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงสักทีหนึ่ง
สิ่งที่จะทำให้ชนะการเลือกตั้งผมบอกเลยว่ามีสิ่งเดียวคือฉันทามติจากพี่น้องประชาชนหากวันนี้พี่น้องประชาชนต้องการเปลี่ยนพี่น้องประชาชนต้องการความโปร่งใสอบจ.ประชาชนคือคำตอบสุดท้ายครับ
จุดเด่นก็น่าจะเป็นเรื่องของที่ผมเนี่ยรับราชการมาหลายพื้นที่ ผมย้ายมาทุกอำเภอละ แล้วก็รู้จักคนมาเยอะ ข้าราชการที่เกษียณแล้วข้าราชการที่เข้ามาใหม่หมุนเวียน36 ปีที่ผมรับราชการมาเนี่ยผมก็คิดว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้น่าจะเป็นฐานเสียงให้ผมได้ ชุดหนึ่ง และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มชาวบ้านที่เข้ามาติดต่อกับผม คือผมมาเป็นในช่างโยธาเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวบ้านก็จะต้องเข้ามาติดต่อเพื่อจะทำอะไรต่ออะไรเรื่องร้องเรียนก็ดีเรื่องเกี่ยวกับการขออนุญาตปลูกบ้านอะไรเขาต้องมาติดต่อเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องรู้จักผมเยอะเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า กลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่2ที่เป็นฐานเสียงของเรา
ถามว่ามีจุดอ่อนไหมจุดอ่อนมันก็มีด้วยกันทุกคนแหละ นะครับใครบอกว่าฉันไม่มีจุดอ่อนผมไม่เชื่อนะครับทุกคนมีหมด แต่สำหรับเราอะนะ จุดอ่อนของทีมงานสมุทรปราการก้าวหน้าถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยมันเหมือนคนที่ปิดทองหลังพระ นะครับทำอะไรไปเยอะแยะแต่ไม่ค่อยได้ประชาสัมพันธ์
ไม่มีครับ
ในแง่ที่ทำให้แพ้การเลือกตั้งนั้นเราคงไม่คิดว่าครั้งนี้เราจะแพ้นะครับเรามั่นใจว่าครั้งนี้กระแสตอบรับจากพี่น้องประชาชนดีมากแล้วก็ผู้ที่ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงนั้นก็ต่างให้กำลังใจเรามาเป็นจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกันตรงนี้เรามั่นใจว่าครั้งนี้เราชนะเลือกตั้งแน่นอนครับ
แน่นอนนะครับน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทุนทรัพย์ ที่เราใช้เงินของตัวเอง ประกอบกับเราไม่มีคนที่จะมาสนับสนุน แล้วก็ประกอบกับเราเนี่ยเป็นคนใหม่ไงพอเราเป็นคนใหม่ปุ๊บเนี่ยการใช้จ่ายเงินเนี่ยไม่ใช่ว่าเราอยู่เราจะจ่ายนู่นจ่ายนี่แล้วเราก็ไม่มีหลักฐานอะไรกฎหมายเขากำหนดไว้หมดเราก็ต้องศึกษาก่อนทีนี้ถ้าเกิดว่ามันผิดขึ้นมาเนี่ย เราไม่สามารถจะแก้ไขได้ บางทีอาจจะทำให้เราเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมได้รับเลือกตั้งมาแล้วมีคนเอาเรื่องนี้หยิบยกขึ้นมาเนี่ยผมอาจจะต้องถูกใบแดงก็ได้อันนี้ก็คือจุดอ่อนของผมเลย